ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะครับ ผมมีแอปแอปหนึ่งมันเป็นแอปที่ดีมากเลยครับ นั่นก็คือ
นกลัคกี้วอลเปเปอร์
แค่เพียงคุณกดเข้าไปโหลดและพิมพ์คำว่า Knock Lucky Wallpaper เลยครับ จากที่เราเจอแอปเสร็จแล้วเนี่ย เราก็กดคลิกเข้าไปติดตั้งได้เลยครับ พอเราโหลดเสร็จแล้วเนี่ย หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สามารถเลือก wallpaper แบบภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหวได้ตามใจชอบเลยนะครับ คน
นกลัคกี้วอลเปเปอร์
一段決グリスパーフェクト。 Are you ready?
変身。
フォームーズフェスティバルグリスパーフェクト Gakin Dokin Gakon Docking!!!
これが最後の。
祭りだ。